mombie
หนูน้องครับ หนูน้องถามว่าอาจารย์จับท้องยังไง จะรู้ไหมเออจากท้องเนี่ย
จับท้องใช่ไหม
ผมผมก็เคยเจอนะเอ่อตอนนั้นเรานั่งรถไฟฟ้าที่ฮ่องกงปรากฏว่าแฟนผมในท้องอ่อนๆดูผมยังไม่รู้เลยว่าท้องใช่ไหมฮะท้องอ่อนๆเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะจริงๆในจริงๆในช่วงสัปดาห์เอ่อในช่วงไตรมาสแรกนะคะ ประมาณหนึ่งเอ่อสามเดือนแรก
ครับ
คือโดยโดยเฉพาะท้องสาวที่เขาเรียกว่าท้องสาวคือคุณแม่
ท้องสาวท้องแรก
ท้องท้องแรกค่ะ
ท้อง ฮะ
ก็จะจะสังเกตยากมาก คนไข้อาจจะยังไม่รู้ตัวว่าว่าตัวเองท้องนะคะ เพราะว่าแบบถามว่ามดลูกปกติถ้าเราไม่ท้องค่ะ มดลูกจะอยู่ใต้เชิงกรานใต้กระดูกเชิงกราน
ครับ
พอแบบท้องโตขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมดลูกจะเริ่มขึ้นบนอุ้งเชิงกราน จริงๆจะบอกว่าถ้าตรวจจริงๆอ่ะมันต้องมันต้องใช้มือกดเข้าไปลึกหน่อย
อืม
ถ้าโดยโดยเฉพาะคนที่ผนังหน้าท้องหนาอย่างเช่นแบบถ้าตัวเองเนี่ย <laughs> ถ้าท้องก็น่าจะยากแบบรู้ยากอยู่เพราะว่าผนังหน้าท้องจะหนา ต้องกดเข้าไปลึกๆบางทีต้องให้คุณหมอช่วยจับเนาะ
อ
ดูว่าแบืบท้องกี่สัปดาห์กี่สัปดาห์
ม
แต่จริงๆในช่วงไตรมาสแรกอาจจะจับยังไม่เจอค่ะ เพราะว่ายังยังยังอยู่ยังอยู่ข้างใต้เชิงกรานอยู่หรือไม่ขึ้นมาแค่นิดเดียวค่ะ
อืมเพราะฉะนั้นคุณแม่ทั่วๆไปถ้าอยากรู้ท้องไหมอยากจะลองจับมีเทคนิคจริงๆคงจะต้องให้คุณหมอ
ใช่ต้องต้องให้คุณหมอจับค่ะ
ช่วยอืม
เพราะว่าถ้าอ่ะคิดง่ายๆถ้าถ้าท้องยี่สิบสัปดาห์เนี่ย
ครับ
ยอดมดลูกของเราเนี่ยจะอยู่ที่สะดือแหละถ้ายี่สิบสัปดาห์ก็คือห้าเดือนละเห็นไหมถ้าห้าถ้าห้าเดือนคือไตรมาสที่สองแล้วใช่ก็คือไตรมาสที่สองคืออยู่อยู่ที่สะดืออันเนี้ยจับปุ๊บเราเราเราจะเห็นชัดเลยว่าแล้วว่าเราท้อง
ยี่สิบสัปดาห์อืมห้าเดือนละ ห้าเดือนก็อยู่ตรงนี้เอง ครับ ครับ อ่า
แต่ถ้าต่ำกว่ายี่สิบสัปดาห์ปุ๊บก็ยังยังอยู่ใต้ใต้สะดืออยู่ค่ะ
อืมเพราะฉะนั้นเวลาจะไปจับไปคลำดูเนี่ยก็ค่อนข้างลำบาก
ลำค่อนข้างลำบากค่ะ
อืมนะครับ
ค่อนข้างลำบากนิดนึง
ครับ